ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านไก่ทอดเที่ยงคืนสุดฮอตดูคนเลย มาทีไรต้องมาทาน คนเยอะแค่ไหนก็ต้องมาต่อคิวนะจ๊ะ ร้านนี้ก็ทีเด็ดเขาต้องเป็นไก่ทอดแหละ นี่เมนูเขา แต่ว่าโซดาจะชอบหมูกรอบเขามากกว่า นี่อันนี้จะเป็นไก่ทอดของเขานะจ๊ะ มาลองชิมกันเลย ต้องใช้มือนะจ๊ะถึงจะทีเด็ด ไก่ทอด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียว อืม อร่อย สั่งไส้อ่อนมาด้วย ไส้อ่อน นี่เหรอข้าวเหนียว เรามาชิมหมูกรอบบ้าง หมูกรอบ เราจะชอบหมูกรอบมากกว่า หมูกรอบอร่อยอ่ะ ชอบ เหนียว เขาไม่เอาจานช้อนส้อมมาให้เลยอ่ะ และนี่จะเป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะ ร้านนี้ก็เด็ดเหมือนกัน มาที่นี่ก็ต้องสั่ง เดี๋ยวขอให้อันนี้หน่อย กินกับผัก แล้วก็อันนี้จะเป็น ตับ ตับหมู ตับหมู กินกับข้าวเหนียว อันนี้เป็นไข่ต้ม ไข่ต้มนะ ต้องกินกับน้ำปลาถึงจะเด็ด มาตัดให้ดูกัน ว่าน่ากินเปล่า อุ้ยเป็นยางมะตูมด้วยอ่ะ ทีเด็ด น้ำปลา น้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่น้ำปลา อืม แล้วก็กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะ เลิศ อืม มีปลาทูด้วย ปลาทู ปลาทู ก็กินกับน้ำปลา ปลาทู อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆ กินหมูกรอบชิ้นนึงดีกว่า ไม่คิดเหม็นมาก นี่ คนเยอะมากๆ ช่วงเทศกาลจะยิ่งเยอะค่ะ เพราะว่าคนเขาจะแห่มากิน คนจากกรุงเทพมากินเยอะมากๆ อร่อยอ่ะ ไข่ต้มกินกับน้ำปลารสมากๆ คือแบบยางมะตูมแบบ ได้อ่ะ อือหือรสจริงๆ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินต่อแล้ว วันนี้มาแนะนำร้านนี้เคยแนะนำไปแล้วค่ะ แต่ว่า จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งใครมีโอกาสผ่านมาที่เชียงใหม่ก็อย่าลืมมาลองทานนะจ๊ะไก่ทอดเที่ยงคืน search เน็ตเลยรับรองขึ้นพุบ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกินต่อละ